นำเสนองานรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่อง โรคทางพันธุกรรม
ผู้นำเสนอ ชื่อ เด็กชายธนพงษ์ จงจันทร์ ชื่อเล่นชื่อภูมิ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสี่ เลขที่สิบสี่
ครูผู้สอน นายธนัชชัย หิรัญพัฒนวิรุฬ ชื่อเล่น ครูเอฟ
หัวข้อที่หนึ่ง โรคทางพันธุกรรม คือโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีนหรือโครโมโซม ซึ่งเป็นหน่วยพันธุกรรมที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูก ทำให้เกิดความบกพร่องในการทำงานของร่างกายตั้งแต่กำเนิด หรืออาจแสดงอาการในภายหลังได้ โรคเหล่านี้มีหลายประเภท เช่น ความผิดปกติของโครโมโซม เช่น ดาวน์ซินโดรม หรือความผิดปกติของยีนเดี่ยว เช่น ธาลัสซีเมีย การป้องกันทำได้โดยการตรวจสุขภาพร่างกายก่อนแต่งงานหรือตั้งครรภ์ เพื่อทราบความเสี่ยงในการเป็นพาหะของโรคทางพันธุกรรม หัวข้อที่สอง สาเหตุของการเกิดโรคทางพันธุกรรม ยีนกลายพันธุ์ เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือความผิดปกติในยีนเพียงเล็กน้อย ซึ่งส่งผลทำให้การทำงานของโปรตีนที่ควบคุมลักษณะต่างต่างผิดปกติไป โครโมโซมผิดปกติ เกิดความผิดปกติในจำนวนมากหรือโครงสร้างของโครโมโซมทำให้ร่างกายทำงานผิดปกติ หัวข้อที่สาม การป้องกันและการดูแล การตรวจคัดกรอง ตรวจหาความเสี่ยงก่อนมีบุตรหรือระหว่างตั้งครรภ์ การรักษาเฉพาะโรค เช่น การถ่ายเลือดให้ผู้ป่วยธาลัสซีเมีย หรือการใช้ยาที่ออกฤทธิ์เฉพาะต่อยีน การดูแลแบบประคับประคอง เช่น กายภาพบำบัด การฝึกพัฒนาการ การให้คำปรึกษาทางพันธุกรรม ขอขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังจนจบครับ